โอ้ย นั่งชิลๆคุยกันหลังเลิกงานแบบนี้ คุยเรื่องวอลเลย์นี่มันฟินสุดๆ ไปเลยเนาะ
ใช่เลย ช่วงนี้คือแบบกระแสมาแรงมากจริงๆ วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพเนี่ย
โดยเฉพาะที่เชียงใหม่นี่ โอ้โห สนามนี้แทบแตกพีคสุด
จริงค่ะ บรรยากาศที่ศูนย์ประชุมมาเชียงใหม่ช่วงนั้นคือแบบสุดยอดมากๆ คนเยอะ พลังเชียร์นี่ล้นหลามเลย
ๆให้ไหมล่ะ นี่แหละที่เราจะมาเจาะลึกกัน ว่าเอ๊ะทำไมงานระดับโลกครั้งนี้ มันถึงทึกเปรี้ยงปร้างขนาดนี้
แล้วก็
แล้วไอ้ปรากฏการณ์กาบี้ fever เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ทำไมคนไทยถึงคลั่งรักกัปตันทีมบราซิลคนนี้กันนัก
อืมอืมกาบี้กีมาไรส์นะ
ใช่ใช่ มันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ก็น่าคิดนะ ซึ่งข้อมูลที่เราเอามาคุยกันวันนี้ก็คือไม่ได้นั่งเทียนนะ รวบรวมมาเพียบ
อ่าฮะ
ทั้งจากเว็บขายตั๋วเลย Thai Ticket Major อย่างนี้ เว็บบอร์ดดัง ๆ อย่างพันทิป บทความใน Blockdit คลิปจาก เอ ไอ เอส Play
โอ้โห
วิกิพีเดียก็มีนะ แล้วก็พวก TikTok นี่เยอะเลย ไทยรัฐสปอร์ตกาปี้ everything พันช์เชียร์กีฬา อ่า
มีงานวิจัยจากไทย เจ โอ ด้วย
มีงานวิจัยด้วย
ใช่ใช่แล้วก็มีความเห็นจาก Reddit ช่อง YouTube พวก Sportlism ทู ข่าวจาก พี ที วี อบจเชียงใหม่ เชียงใหม่ News คือแบบขุดมาหมด
โห จัดหนักจัดเต็มสมกับเป็น Deep Dive จริง ๆ โอเค งั้นเริ่มเลย เชียงใหม่ก่อนเลย สนามแตกจริงไหม
จริงมากค่ะ ช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาที่ผ่านมานี่คนล้นจริง
เล่าภาพรวมนิดนึงได้ไหมการแข่งครั้งนี้มันเป็นยังไง
ๆ ได้ได้ก็คือ FIVB Women's World Championship สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบ แล้วนะ
ครั้งที่ ยี่สิบ
ใช่ แล้วมันมีรูปแบบใหม่ด้วย คือเพิ่มเป็น สามสิบสอง ทีม จากเดิม ยี่สิบสี่ ทีม แล้วก็จัดทุก สอง ปีเลย ไม่ใช่ สี่ ปีเหมือนเมื่อก่อน
อ๋อ จัดถี่ขึ้น ทีมเยอะขึ้น
ใช่ แล้วไทยเราเป็นเจ้าภาพหลักเลยนะ ตั้ง สี่ จังหวัดนะ กรุงเทพ โคราช ภูเก็ต แล้วก็เชียงใหม่นี่แหละ
สุดยอด แล้วที่เชียงใหม่นี่ทีมไหนมาแข่งบ้างนะ โห ทีมดังๆเพียบเลย มีบราซิลตัวเต็ง จีนก็มา ฝรั่งเศส โดมินิกัน คือกลุ่ม C กับ F อะสายแข่งทั้งนั้น
อือหือ แล้วตั๋วเป็นไงบ้าง แพงไหม
ก็มีหลายราคาเลยนะ เริ่มตั้งแต่เอ่อสามร้อย หกร้อย เก้าร้อย บาท ไปจนถึง สองพันแปดร้อย แล้วก็มี สี่พัน ด้วย
โอ้โห มีหลายระดับเลย
ใช่ แล้วคนหนึ่งซื้อได้ไม่เกิน สี่ ใบมั้ง แล้วบัตรใบหนึ่งอ่ะ ดูได้ตั้งสองคู่เลยนะ ถ้าเป็นรอบแรกอ่ะ คุ้มอยู่
อ๋อ คุ้มคุ้ม แต่ที่เด็ดคือบรรยากาศในสนามใช่ป่ะ
ใช่เลย เสียงเชียร์นี่คือแบบกระหึ่มมาก โดยเฉพาะตอนบราซิลแข่งนะ กองเชียร์มาเต็ม นึกว่าแข่งที่ริโอ
จริงเนี่ยขนาดนั้นเลย
จริง ๆ ค่ะ มีช่อง YouTube ช่องหนึ่งเขาบอกว่าแฟนบราซิลยังมาคอมเมนต์เลยว่า เหมือนได้เล่นในบ้านหลังที่สอง
โห สุดยอด
แล้วทางอบจเชียงใหม่กับเชียงใหม่นิวส์ก็บอกว่าเชียงใหม่เตรียมตัวดีมาก มีจัด trophy tour แห่ถ้วยรอบเมืองด้วยนะ สร้างกระแสสุด
อ่ะ มาถึงเรื่องที่ทุกคนรอคอย กาบี้ mania ทำไม ทำไมกาบี้กัปตันบราซิลเบอร์สิบถึงดังเปรี้ยงในไทยขนาดนี้
<laughs> นั่นสิคะ กระแสแรงมาก
เปิดโซเชียลไปทางไหนก็เจอแต่คนพูดถึงโดนพี่บี้ตกกันเป็นแถว
ใช่ใช่โดนบี้ตกกันทั่วหน้าเลย
คือตอนมาถึงสนามบินเชียงใหม่นะ โอ้โห แฟนคลับไทยไปรอรับแบบ แน่นมาก อบอุ่นสุด
เห็นภาพเลยค่ะ ของขวัญของฝากตุ๊กตาพวงมาลัยเต็มมือไปหมด
ๆ ใช่ใช่ แล้วกาบี้ก็น่ารักมากๆ ลง ไอ จี Story ขอบคุณแฟนไทย แท็กหานักกีฬาไทยด้วยอ่ะ ไม่ให้รักได้ไงอ่ะ
ต้องยอมรับเลยว่าเขาดังจริง ถ้าดูโปรไฟล์นะ กาบี้หรือกาเบรียล่า บรากากิมาเรสเนี่ย เกิดปี เก้าสิบสี่ ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ก็ สามสิบเอ็ด แล้ว
อ่าฮะ
สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน หนัก หกสิบห้า กิโล เล่นตำแหน่งหัวเสา โอ เอช จุดตบ สามจุดศูนย์ห้า เมตร บล็อก สองจุดแปดเก้า เมตร สถิติโหดมาก
เดี๋ยวนะ สูง ร้อยแปดสิบ แต่ตบ สาม เมตร ห้า เซม บินได้ปะเนี่ย
<laughs> หัวเราะ
พลังกระโดดสุดยอดจริง ๆ ค่ะ เริ่มเล่นวอลเลย์จริงจังตอน สิบสามสิบสี่ เองนะ แล้วติดทีมชาติตอน สิบหก
โห เร็วมาก
ใช่ใช่ เล่นลีกอาชีพมาเยอะมาก ทั้งในบราซิลทีมมินาสงี้ แล้วก็ไปเล่นต่างประเทศครั้งแรกกับฟาคิแบงค์ที่ตุรกี
อ๋อ ทีมเดียวกับกือเนส ใช่ใช่ตอนนั้นอยู่ด้วยกัน แล้วตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่อิโมโกที่อิตาลี ทีมโหดเหมือนกัน รวมดาวดังเพียบ
โห โปรไฟล์แน่นปึก มิน่าล่ะถึงเก่งขนาดนี้
ส่วนความสำเร็จนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยยาวมาก เหรียญเงินโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ทองแดง สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดเงินทองแดงชิงแชมป์โลกก็มี แชมป์รองแชมป์ วี เอ็น แอล อีกเพียบ
แล้วรางวัลส่วนตัวล่ะ
ก็มีอย่าง Best Outside Spiker ของ วี เอ็น แอล ปี สองพันยี่สิบสอง ไงคะ การันตีเลยว่าระดับโลกจริง
เก่งจริง ยอม แต่ที่ทำให้คนไทยรักมาก มันไม่ใช่แค่ฝีมือนะ
ๆ อืม มีอะไรอีก
เสน่ห์นอกสนามนี่แหละ มีคนแชร์ในพันทิปว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆ เยอะมาก เรื่องทัศนคติ สู้ไม่ถอย
อ่า ใช่ใช่
แล้วยังน่ารักเป็นแฟนเทนนิสตัวยงเลยนะ ตั้งชื่อหมาว่านาดาล
จริงเหรอ <laughs> จริง
ไอดอลคือเฟเดอเรอร์เคยบอกว่าอยากเป็นเฟดสักวันหนึ่ง แล้วก็อยากลองกระโดดร่มด้วย
โห น่ารักอ่ะ มีความ adventure
แล้วยังมีเรื่องความเชื่อส่วนตัวอีกนะ มีคนบอกในพันทิปว่าถ้าแมตช์ไหนเล่นไม่ดี แมตช์หน้าจะไม่ใส่รองเท้าคู่โปรด
เฮ้ย จริงดิ มีเคล็ดแบบนี้ด้วย
<laughs> น่าเอ็นดูป่ะล่ะเนี่ยแหละเสน่ห์เลย แล้วความดังในไทยนี่นะ ไม่ใช่แค่แฟนคลับนะ นักกีฬาไทยเราเองก็ปลื้มเยอะ
อ๋อ เห็นมีรูปคู่กันเยอะอยู่
ใช่ใช่ใน Blockdit มีเพียบเลย แล้วลุคในสนามเท่ๆ แต่ก็มีมุมเดาะบอลเล่น กลายเป็นไวรัลไปเลย เตะบอลเก่งด้วยนะ
ถ้าให้วิเคราะห์นะ ทำไมถึงดังขนาดนี้ มันน่าจะมาจากหลายอย่างรวมกัน
อย่างเช่น
หนึ่ง คือฝีมือระดับโลก อันนี้แน่นอน สอง คือบุคลิก อ่า เป็นกันเองเข้าถึงง่าย
อืมอืม
สาม คือการมีปฏิสัมพันธ์กับแฟน ๆ ถ่ายรูป แจกลายเซ็น โพสต์โซเชียล
ใช่ใช่อันเนี้ยสำคัญ
และ สี่ คือ ความสัมพันธ์ที่ดีกับนักกีฬาไทยเรานี่แหละ มันเลยออกมาเป็นสูตรสำเร็จความนิยมเลย
มันคือ combo set ที่ลงตัวสุดๆ เก่ง นิสัยดี น่ารัก ใครจะไม่รัก
ใช่เลยค่ะ
แต่ก็น่าคิดนะ ที่เราชอบนักกีฬาต่างชาติมากๆ มันมีผลอะไรไหม หรือจริง ๆ มันดีแล้วที่ทำให้เราเห็นมาตรฐานโลก
ก็น่าสนใจนะ ใน Reddit เขาก็มีคุยกันเรื่องนี้เหมือนกัน คือแฟนวอลเลย์ไทยเนี่ย ตามดู วี เอ็น แอล ดูลีกต่างประเทศกันเยอะอยู่แล้ว
ใช่
ทำให้รู้จักนักกีฬาเก่งๆ เยอะ ไม่ใช่กาบี้ มีทั้งเอโกนู ลาซัน หรือจากจีน ญี่ปุ่น ตุรกี คือรู้จักกันดีอยู่แล้ว
พื้นฐานแน่นว่างั้นเถอะ
ใช่ แล้วบราซิลก็เป็นทีมท็อปที่คนไทยชื่นชมฝีมืออยู่แล้ว พอกาบี้เด่นขึ้นมาเพราะบุคลิกน่ารัก มันเลยยิ่งส่งเสริมกันไป
อ๋อ เข้าใจละ คือแฟนคลับไทยเราเนี่ย รู้ลึกรู้จริง พอมาเจอคนที่ใช่มันก็เลยบูม <laughs> ทีนี้ขยับมาภาพใหญ่หน่อย ทำไมวอลเลย์บอลโดยรวมมันถึงฮิตในไทยจังเลย ครองใจคนไทยมานาน
เป็นคำถามที่ดีค่ะ อะไรคือมนต์ขลังนะ
อย่างแรกเลยก็ทีมชาติไทยเรานี่แหละ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ สู้ยิบตา ล้มยักษ์ประจำ สร้างความภูมิใจให้คนไทย
จริงค่ะ อันดับโลกอาจจะไม่ได้ท็อปสุด แต่ในอาเซียนเราคือเบอร์หนึ่งนะ
ใช่ แล้วสไตล์การเล่นเรามันสนุกไง เร็ว เทคนิคเยอะ ลูกสูตร ลูกผสม ดูแล้วไม่เบื่อ แถมในสนามดูยิ้มแย้มเป็นกันเอง
รูปแบบเกมกับการถ่ายทอดสดก็มีส่วนนะ มันเร็วลุ้นทุกแต้ม ดูแล้วตื่นเต้นตลอด
และที่สำคัญสุดๆ ก็พลังเชียร์จากคนไทยนี่แหละ เราเชียร์เพราะนี่คือทีมเรา ตัวแทนเรา และนักกีฬาก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วย เรื่องความพยายามไม่ยอมแพ้
อืม มันเป็นความผูกพันที่พิเศษจริง
ซึ่งทั้งหมดนี้แหละ มันคงนำมาสู่การที่เราได้เป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลกครั้งนี้เนาะ
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ แล้วการเป็นเจ้าภาพเนี่ย มันส่งผลดีมากๆ ในมิติอื่น ๆ ด้วยนะ แบบมหาศาลเลย
โห คำว่ามหาศาลนี้อยากรู้เลย ขนาดไหนกัน
<laughs> ถ้าดูข้อมูลจากคอมอที่ พี ที วี ที เขาเอามาลงนะ อย่างแรกคือ ภาพลักษณ์ประเทศดีขึ้นแน่นอน โชว์ศักยภาพการท่องเที่ยว การจัดการ
อ่าฮะ
สร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนนักท่องเที่ยวได้
แล้วตัวเลขเศรษฐกิจล่ะ ได้ยินว่าสะพัดเป็นพันล้าน
เกินพันล้านอีกค่ะ คือถ้าดูตัวเลขประมาณการนะ
เอาเลยเลย
รายได้โดยตรงจากนักท่องเที่ยว นักกีฬา ทีมงานเนี่ย คาดว่าประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบแปดจุดสาม ล้านบาท
อืม
มูลค่าการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อทั่วโลกที่เข้าถึงคนเป็นพันล้านคน อันนี้ตีเป็นมูลค่าได้ถึง ห้าพั ห้าร้อยเก้าสิบหกจุดห้า ล้านบาท โปรโมทไทยฟรี ๆ เลย
โห เยอะมาก
แล้วก็มูลค่าเศรษฐกิจหมุนเวียนในประเทศ พวกการจ้างงานการบริโภคต่างๆ อีกราวๆ สองพันเจ็ดสิบจุดเก้า ล้านบาท
โอ้โห
รวมทั้งหมดแล้วนะ คาดว่าสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้ไทยเราได้ถึง แปดพันสี่ร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ด ล้านบาท